เปิดภาพน้องมายูได้เปิดประสบการณ์ใหม่แต่หลุดโฟกัสทุกเฟรม ยิ่งโตยิ่งน่ารักสมวัยสำหรับน้องมายู ลูกสาวของเมเฟื่องอารมณ์ และหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของน้องมายู พัฒนาการต่างๆของน้องอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมคุณพ่อคุณแม่ ล่าสุด แม่พาไปตั้งแคมป์กับแก๊งคุณแม่ซุปตาที่มีเด็กๆไปทริปนี้ด้วยหลายคน ทางด้านนานาไรบีน่าก็ได้พาทุกคนเปิดประสบการณ์ใหม่ ขับรถ ATV ที่น้องมายูได้นั่งชมวิวสวยๆ สาวเมย์ได้โพสต์ภาพลูกสาวพร้อมแคปชั่นขอบคุณ นานาบอกว่าเปิดประสบการณ์ชมวิวด้วยรถ ATV มายูชอบมากแม่ก็ชอบเด็กๆก็ชอบขอบคุณนานาที่พาตะลุยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแลนโดฟุตแคมป์ แต่บอกเลยค่ะนอกจากจะได้เห็นประสบการณ์ใหม่ของน้องมายูแล้ว ก็ต้องสะดุดตาความสวยความน่ารักของน้องที่แย่งวิวสวยๆไปเต็มๆเลยจ้า